สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ สวัสดีช่วงบ่ายๆนะคะ ของวันที่ สิบสอง นะคะ วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง นะคะค่ะ วันนี้นะคะนี่จะพามาชมนะคะ การย้ายแมคโครไปลงบ่อนะคะสระหมอดินสมทบนะคะ ของโครงการพัฒนาของกรมที่ดินนะคะ จังหวัดสกลนครของเรานะคะ ค่ะ ก็มาดูการย้ายแมคโครของเรานะคะ ก็เราจะไปตามรายชื่อนะคะ รายชื่อที่ลงไว้นะคะ ถ้าใครอยากได้สะสมทบ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็ สิ่งที่เตรียมนะคะ ก็คือเอกสาร กรรมสิทธิ์ที่ดินนะคะค่ะ ใบที่ดินแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็มากรอกข้อมูลนะคะ นี้ก็จะดำเนินการส่งไปให้ทาง กรมพัฒนาที่ดินนะคะ จังหวัดสกลนครของเรานะคะ ท่านก็จะเรียงรายชื่อไว้ตามลำดับนะคะ ค่ะ ก็ถ้ามีงบประมาณท่านก็จะจัดออกมานะคะตำบลบ่อแก้วนะคะ ก็จะได้ประมาณ ทั้ง สิบสี่ หมู่บ้านนะคะ บ้านละสามบ่อนะคะ ส่วน ค่ะประมาณนี้นะคะ ในรอบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นงบปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเนาะที่เราขุดไม่ได้ตอนช่วงหน้าฝนนะคะค่ะ ก็ได้บ้านละสามบ่อนะคะสำหรับสรศรีหมู่แปด สามแล้วก็หมู่สิบสาม สามบ่อนะคะ นี่ก็ค่ะดำเนินการนะคะเนาะย้ายแมคโครมาวันนี้นะคะ ย้ายมาแต่อำเภอวานอนวิวาทนะคะเนาะ ค่ะ ในเขตอำเภอวานอนนะคะ ของเรา ก็บ้านใกล้ชิดติดกันนะคะ อันนี้ก็จะย้ายไปทางสวนสวนยางนิดนี่แหละค่ะ เพราะว่าไปลงของคุณพ่อสำรีรัตนพันธ์นะคะเนาะค่ะ ก็เป็นสมาชิกนะคะ ในกลุ่มของเรานะคะ ในสรศรีของเรานะคะ ค่ะ ก็ขอไว้นะคะ เมื่อหลายปีที่แล้วนะคะเผื่อจะได้นะคะเนาะเนี่ย มาทางสวนยางนิดเลยนะคะ มารอติดตามชมนะคะ ค่ะนี่ก็จะย้ายแมคโครไปลงบ่อแล้วก็ ค่ะ ก็กลับมาทำบายสีต่อนะคะ เพราะว่านี่ไปเอา ใบตองนะคะ ช่วงเที่ยงเนาะกับคุณอาเนียงมาจะทำบายสีนะคะค่ะ ก็เลยมาย้ายแมคโครก่อน เพราะว่าน้องเขาขุดสระแล้วนะคะ น้องอาร์มนะคะ มือแมคโครนะคะ ก็ฝีมือก็โอเคอยู่นะคะขุดสระหมอดินนะคะเนาะ ผู้รับเหมานะคะ ส่วนผู้รับเหมาของบริษัทชอสกลนะคะ ค่ะ น้องก้องนะคะ เป็นค่ะผู้ควบคุมดูแลนะคะ ทีมงานนะคะ ใกล้แล้วนะคะ ถึงสวนยางนิดแล้วค่ะ ก็จะเลยสวนยางนิดไปไม่ไกลนะคะ สวนยาง ค่ะเมื่อเช้านี้ก็มาเปิดน้ำใส่อยู่ น้ำไหลดีนะคะ เพราะว่าแดด ค่ะ เดี๋ยวใกล้จะทางเลี้ยวแล้ว เราไปนี้เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าไป อ๋อใกล้จะถึงแล้วนะคะ ค่ะนี่ก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ ค่ะอีกเลี้ยวซ้ายไปไม่นานก็จะถึงบ่อที่ขุดนะคะ ค่ะถึงแล้วนะคะพิกัดเรา ถึงแล้วก็นี่ก็จะพาไปลงไปฝั่งนี้ ค่ะรอดูว่าไปได้ไหม ไม่ได้ ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะถึงจุดหมายเรียบร้อยเราก็จะเอารถลง แล้วก็ไปดูบ่อกันนะคะ รถลงนะคะ เทรลเลอร์เอาไปไว้ฝั่งนี้นะคะ น้องอาร์ม เดี๋ยวต้อง โอ้คนเดียวนะคะ น้องอาร์มคนเดียว เพราะว่าวันนี้น้องปองไม่อยู่นะคะ พา พาหัวหน้าไปตรวจบ่อนะคะ ก็เลยโทรบอกนิดให้นิดมาย้ายแมคโครให้นะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะพารถมาลงบ่อนะคะ แล้วช่วงบ่ายนะคะ สี่โมงเนาะ ก็จะพาเด็กๆไปรับทุนที่วังปูนะคะ ปาริจิตนาคราชของเรานะคะ มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้ทุนมานะคะเนาะ ค่ะ ค่ะ มาแล้วนะคะ จะถึงแล้ว ตรงนี้เราจะ ตรงที่นิดพามาดูหน้างานนะคะ ถ้าใครจำได้หรือดูคลิปนิดนะคะ ตรงนี้ที่เรามาดูหน้างานกันนะคะ มาร์กไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ พาแมคโครมาลงบ่อ แล้วก็จะขุดตรงนี้เป็นบ่อแรกนะคะ ของ ของปีนี้นะคะ เพราะว่าตำบลบ่อแก้วจะที่สรศรีที่แรกนะคะ เพราะว่าเราย้ายตามมาจากอำเภอวานอน แล้วก็มันชนเขตแดนกันเลยนะคะ มารอติดตามชมนะคะ เดี๋ยวคุยกับแมคโครก่อนนะคะ ว่าจะขุดตรงไหน
ผมทางบ่
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่จะไปวัดสระให้แล้วนะคะ วัดสระก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้นี้เพียงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปวัดสระก่อนนะคะ วัดขอบสระก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามรับชม แล้วก็มาติดตามชมนะคะ คลิปต่อไปนะคะ เราจะขุดสระให้ชมนะคะ สระมอดินว่ากว้างลึกเท่าไหร่นะคะ มารอติดตามชมนะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ